Walk up.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม Chelmsley Wood Town นะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือที่ทำงานด้วยแล้วก็ town นะคะ พากันมาเดินเล่น วันนี้อากาศดีมากเลยจะพากันมาเดินเล่น ก็จะมี Asda มีแมคโดนัลล์ มี ใกล้ๆกันก็มี เค เอฟ ซี แล้วก็จะมี shopping center นะคะ เราไปดูกันนะคะว่า <coughs> ข้างในเป็นยังไงมั่ง และตรงนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนรถเมล์นะคะ สาย เจ็ดสิบสอง มิสเตอร์เบิร์ด สาย เจ็ดสิบสอง สาย เอ่อ สิบสี่ ก็ what four what bus what bus number again ninety-four เนี่ย something
No, seventy-two.
เออ จำจำสายรถเมล์ไม่ค่อยได้ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็น เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เราเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นเป็นเอ่อ ร้านค้าต่างๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือข้างในนะคะใน Chelmsley Wood Shopping Center นะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ shop วันนี้วันอาทิตย์ shop จะปิดเยอะ ก็จะมีแค่พวก ร้านค้าที่ว่าเปิดนะคะ ร้านค้าที่เป็นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเปิด พากันเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตรงทางตรงไปก็จะเป็นแบงก์ วันนี้วันอาทิตย์ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ พาไปดูตลาดก่อนนะคะ ข้างในก็จะเป็น ตลาดข้างใน Indoor Market แต่วันนี้ปิด อันนี้จะเป็นร้านคาสิโน And uh, go post office แล้วก็จะมีที่ไปรษณีย์นะคะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วกลับไปที่เดิม แล้วก็จะมีธนาคาร Halifax แล้วก็จะมี sport direct dot com วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ สองข้างฝั่งก็จะมี เอ่อ Holland and Barrett ที่ขายพวก เอ่อ สุขภาพ ก็มีบูธนะคะ บูธ คนไม่ยุ่งเนาะ จะพาไปเดินดูเรื่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ Chelmsley Wood Town ที่นั่งเล่น ก็จะมีลานนั่งเล่นให้เรานั่งเล่น อันนี้ก็จะเป็นรอบๆนะคะ ก็จะมีแบงค์ แบงค์ เอ่อ Lloyds Bank Coventry อันนี้คือจะพาเดินดูรอบๆว่าเรามีอะไรบ้าง สองข้างทางนะคะ จะเป็นแบบนี้ มี มีของขายเรื่อยๆ เนล Fabulous เนล แล้วก็จะเป็น Photoshop ใช่ แล้วก็จะเป็น Poundland นะ What's this? This was it. ก็จะประมาณนี้เนาะ Chelmsley Wood Town ตอนนี้เราจะพากันไปที่คอสตา อันนี้วิลโค อันนี้จะเป็นรอบๆของ Chelmsley Wood Town นะคะ ก็วันนี้ไม่ยุ่งเนาะ มันก็ไม่ค่อยมีคนเดินออกมาวันอาทิตย์ แต่จะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆเนาะว่าใน town ที่มัมอัญชลีและลูกๆอยู่เป็นยังไง เจอแล้วคอสตา เดี๋ยวเราจะพากันไปนั่ง ไม่ได้ไปนั่งเนาะ ไปตอนนี้เขาให้แค่ไปซื้อ เอ่อ ตอนนี้เขาให้ไปซื้อ take away อย่างเดียว ไปซื้อข้างในได้แล้วก็ออกมานั่งดื่มข้างนอกอย่างเดียวนะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ พาเพื่อนๆไปซื้อ hot chocolate ก่อน กาแฟไอเขาเรียกว่า hot chocolate เขาเรียกว่าอะไร จำภาษาไทยไม่ได้ ช็อกโกแลตร้อน อันนี้จะเป็น Specsavers อันนี้ก็จะประมาณนี้ Poundland อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือรอบๆแล้วนะคะ เราเดินรอบกันเลย ตอนนี้เราจะพาไปคอสตาก่อนนะคะ ไปสั่งคอสตาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันต่อ
Me just acting innocent.
ตอนนี้เราก็ได้hot chocolate มาอันหนึ่งสำหรับโคบี้โคบี้ cook hot chocolate อ่ะ Is that out?
Yes.
Yeah. What you got then?
Ruby hot chocolate.
Mm. You can't try it yet. ร้อน hot นะ So we're going to uh say goodbye then. ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้จะพาแค่เพื่อนๆมาดูรอบ Chelmsley Wood Town ว่าเป็นยังไงนะคะ วันวันหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปชม Marston Green Town นะคะว่าเป็นยังไง วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยบาย